สวัสดีครับ ปัจจุบันก็มีวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ขึ้นมาใช้ก็คือ Pfizer กับ Moderna ที่เข้าประเทศไทยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเรามีข้อมูลเกี่ยวกับ สอง ตัวนี้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็มีคนสอบถามกันเข้ามาว่าตกลงตัวไหนมันดีกว่านะครับ แล้วสามารถฉีดสลับกันได้หรือเปล่านะครับ ฉีด Pfizer ไปครบ สอง เข็มจะไป boost ด้วย Moderna ครึ่งหนึ่ง Moderna เต็มโดส หรือว่าจะสลับกันก็คือเป็น Pfizer สอง เข็มไป Moderna หรือ Pfizer และ Moderna Moderna Pfizer แบบไหนมันดีกันแน่นะครับ แล้วก็ปัญหาทางด้านของกล้ามเนื้อหัวใจกับเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนั้นเจอมากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับกรณีของ Pfizer กับ Moderna นะครับ คือเอ่อจริงๆมันมันมีชื่อจริงๆของชื่อวัคซีนตัวนี้นะครับ Pfizer เนี่ยคือชื่อ Comirnaty นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของ Moderna ชื่อ Spikevax นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนเรียกนะครับ คือเราก็เรียกกัน Pfizer Moderna เนี่ยแหละง่ายๆดีนะครับ ก็ ทบทวนกันอีกทีหนึ่ง Pfizer เนี่ยเขาจะฉีดในผู้ใหญ่นะครับ ก็คือโดส สามสิบ ไมโครกรัม สอง เข็มห่างกัน สาม อาทิตย์นะครับ แต่ถ้าเป็นในเด็กตั้งแต่อายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบเนี่ยก็คือ สิบ ไมโครกรัม ก็ประมาณ หนึ่งในสาม ของผู้ใหญ่นั่นแหละครับ แต่ถ้าเป็นของตัว Moderna เนี่ยนะครับ ก็จะฉีดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ไมโครกรัมนะครับ ของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของเขานะครับ แล้วก็ฉีดห่างกัน สี่ สัปดาห์นะครับ ในในคนที่เป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าในเด็ก ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบเนี่ยก็ยังไม่มีการใช้นะครับในของ Moderna แต่ว่าเขามีการทำการทดลองมาแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูผลกันต่อไปนะฮะ ทีนี้หลังจากที่เราเก็บข้อมูลมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็มีข้อมูลจากทาง ซี ดี ซี จากมหาวิทยาลัยเยลนะครับ เกี่ยวข้องกับ สอง ตัวนี้เนี่ยเขาเจอว่าตัวของ Moderna เนี่ยมันดีกว่านิดนึงในแง่ของประสิทธิภาพในการป้องกันการเกิดตัวโควิดขึ้นมาหลังจากที่เราฉีดไปแล้วนะครับ ก็ประสิทธิภาพต่างกันมากน้อยแค่ไหนก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราไปทดลองในกรณีไหนนะครับ ถ้าของ ซี ดี ซี เนี่ยเขาก็บอกว่าของตัว Moderna ในการป้องกันการที่คนไข้จะต้องมานอนโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Pfizer เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งก็อาจจะต่างต่างกันบ้างนะครับ ถ้าเป็นในกรณีของ Yale เนี่ยก็ประมาณคล้ายๆกันนะครับ ของ Pfizer เนี่ยก็จะอยู่ที่แปดสิบ นิดๆนะครับ ถ้าของ Moderna เนี่ยก็เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยของ Moderna ในแง่ของประสิทธิภาพในการป้องกันการเกิดอาการรุนแรงที่จำเป็นจะต้องอยู่โรงพยาบาลเนี่ยอาจจะดีกว่าของของ Pfizer เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าทั้งสองเนี่ยก็ยังถือว่าได้ประสิทธิภาพในการป้องกันการเกิดอาการสูงมากๆอยู่เมื่อเทียบกับตัวอื่น แล้วก็ถ้าเราไปดูจำนวนคนที่เกิดอาการขึ้นมาจริงๆเนี่ยมีไม่เยอะนะครับ มี ศูนย์ จุดสักอย่างเปอร์เซ็นต์เองด้วยนะครับ ไม่ไม่ถึงไม่ไม่เยอะเลยนะครับ ซึ่งผมว่าสองตัวนี้มันก็ยังโอเคอยู่นะครับ อ่ะทีนี้ก็มาถึงอ่ะแล้วผลเสียล่ะในแง่ของเอ่อกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบกับเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะฮะ ก็เจอน้อยมากๆทั้งสองตัวนะครับ แต่ว่าเท่าที่เราดูข้อมูลมาทั้งหมดแล้วเนี่ยเจอในของโมเดอร์นาเยอะกว่าเล็กน้อยนะครับ ก็ประมาณถ้าถ้าให้เทียบกันกับตัวไฟเซอร์นี่ก็จะเยอะกว่าของไฟเซอร์ประมาณ สองจุดห้า เท่านะครับ สองจุดห้า เท่าโดยประมาณ แล้วโดยถ้าเราดู อุบัติการณ์ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับในกรณีที่เราเจอกล้ามเนื้อหัวใจกับเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะครับจากตัววัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยเจอประมาณสัก สิบสองจุดหก คนใน หนึ่ง ล้านคนนะครับที่ หนึ่ง ล้านคนที่ฉีดไปนะครับซึ่งถือว่าก็ยังน้อยมากๆอยู่ต่อให้ โมเดอร์นามันมากกว่าไฟเซอร์ยังไงมันก็ยังอยู่ใน สิบสอง ในล้านคนเนี่ยซึ่งแบบ มันแทบจะน้อยมากๆเลยนะครับที่เราจะเจอเคสแบบนี้ได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่น่าห่วงแต่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่บางคนเขากังวลเฮ้ยทำไมโมเดอร์นามันมีปัญหามากกว่าต่อให้มันมากกว่า สองจุดห้า เท่ามันก็ยังเป็นตัวเลขที่ต่ำมากๆอยู่ดีนะครับดังนั้นตรงนี้ผมก็คิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ปัญหามากขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ก็มีคำถามต่อมาเฮ้ยแล้วทำไม โมเดอร์นามันถึงดูแล้วได้ประสิทธิภาพสูงกว่าก็มีคนคิดไปต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโดสที่โมเดอร์นาใช้สูงกว่ามากๆนะครับก็ไฟเซอร์เนี่ยใช้ สามสิบ ไมโครกรัม โมเดอร์นานี่ใช้ หนึ่งร้อย ไมโครกรัมก็สูงกว่าประมาณ สาม เท่านิดๆเลยนะครับก็อาจจะเป็นเหตุก็ได้หรือบางทีอาจจะเป็นตัวที่เป็นตัวหุ้มของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คือ Lipid Nanoparticle นะครับซึ่ง สอง วัคซีนชนิดนี้ใช้ Lipid Nanoparticle ที่ไปหุ้ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของเขาเนี่ยต่างชนิดกันตรงนี้ก็อาจจะมีส่วน หรือว่าอาจจะมีเกี่ยวข้องกับระยะเวลาที่ฉีดก็ได้นะครับเพราะว่าของไฟเซอร์เนี่ยจะฉีดห่างกัน สาม อาทิตย์แต่ว่าของโมเดอร์นาเนี่ยหนึ่งร้อย ไมโครกรัมฉีดห่างกัน สี่ อาทิตย์นะครับ เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการที่เราเว้นระยะระหว่างวัคซีน สอง เข็มนานขึ้นก็มักจะทำให้ภูมิต้านทานที่เราได้จากการเข็มการฉีดเข็มกระตุ้นเนี่ยสูงขึ้นนะครับกว่าการที่เว้นน้อยลงนะฮะดังนั้นตรงนี้ก็อาจจะมีส่วนก็ได้นะครับแต่ว่ายังไม่มีใครสามารถตอบได้ชัดเจนว่าเหตุใดโมเดอร์นามันถึงดูแล้วมีประสิทธิภาพสูงกว่าของไฟเซอร์ในจุดนี้นะครับแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะเหตุนี้หรือเปล่าทำให้การเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแล้วก็เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบของโมเดอร์นามันเยอะกว่าของไฟเซอร์นะครับ อันตรงนี้เนี่ยคือเท่าที่ดูข้อมูลมาทั้งหมดมันมีความแตกต่างกันบ้างของโมเดอร์นาอาจจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามทั้งสองตัวนี้ก็ยังมีประสิทธิภาพที่ยังสูงมากๆอยู่ซึ่งผมไม่คิดว่ามันน่ากังวลในการที่เราจะได้ตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ในแง่ของการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเยื่อหัวใจอักเสบนี่มันน้อยมากๆอ๋อบางคนก็ยังกังวลตรงนี้อีกอยู่ดีว่าเออฉีดวัคซีนแล้วถ้าเราอายุน้อยๆเป็นผู้ชายเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเสี่ยงถูกไหมครับอายุต่ำกว่าสามสิบปี ฉีดวัคซีนโดยเฉพาะเข็มที่สองไปแล้วเนี่ยเจอกล้ามเนื้อหัวใจกับเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเนี่ยเยอะขึ้นในคนกลุ่มนี้แต่ท่านลองมองอีกมุมหนึ่งครับท่านรู้หรือเปล่าว่าถ้าติดโควิดในช่วงอายุประมาณ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยโอกาสเกิดกล้ามเนื้อหัวใจกับเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบมันเท่าไหร่ นะฮะ เทียบให้ดูกันชัดๆเลยนะครับถ้าเป็นจากวัคซีนนะเจอ สิบสองจุดหก คนใน หนึ่ง ล้านคนนะครับแต่ถ้าเป็นจากโควิดเองโดยที่ไม่มีวัคซีนนะครับฉีดไม่ได้ฉีดวัคซีนติดโควิดในช่วงอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบได้ สี่ร้อยห้าสิบ ใน หนึ่ง ล้านคน นะฮะ ก็ลองเลือกกันเองแล้วกันนะครับว่าอันไหนเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่า ถ้าคนไหนที่ดูเฉพาะเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจและก็เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเนี่ยของวัคซีนมันน้อยกว่าของ ติดโควิดเนี่ยมหาศาลเลยนะครับ สิบสองจุดหก กับ สี่ร้อยห้าสิบ นี่ตัวเลขกลมๆก็สามารถ ใครๆก็รู้ได้นะครับว่า สี่ร้อยห้าสิบ มันมากกว่า สิบสองจุดหก แค่ไหนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ คนที่เขาอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยถ้าติดโควิดไปแล้วเนี่ย กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเสมอไปนะครับ มันอยู่ในช่วงเวลา สาม เดือนนะ สาม เดือนในช่วง สาม เดือนนั้นท่านมีโอกาสเกิดตอนไหนก็ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นวัคซีนเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงแรกๆนะฮะไม่ไม่ค่อยเกินไม่กี่วันนะ สามสี่ วันมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดตรงนั้นแล้วนะครับ แล้วเราก็เออถ้าเราผ่านช่วงนั้นไปได้เราสบายใจละแล้วอาการอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่ามันไม่ได้รุนแรงนอนโรงพยาบาลเราก็รักษาหายได้นะครับ พวกนี้ก็ให้ยาหลายๆตัวเช่นยาแอสไพรินยาลดการอักเสบต่างๆเนี่ยก็ใช้ตัวไหนมันก็รักษาได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะแต่ว่าพวกที่ออกในข่าวเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าเขาออกข่าวมาแล้วก็ตรวจอะไรละเอียดหรือเปล่านะเพราะว่าบางทีมันเป็นจากอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวอะไรกับวัคซีน แต่ว่าเขาเอาไปรวมกับว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับวัคซีนตรงนั้นก็จะผิดพลาดได้นะครับ อ่าทีนี้ถามว่าทางอเมริกาเนี่ยคนหนึ่งเขาได้ไฟเซอร์จะสลับไปเป็นโมเดอร์นาได้หรือเปล่า ทางนี้ก็คือเขาโอเคนะครับ เอฟ ดี เอ กับ ซี ดี ซี ของอเมริกาไม่มีปัญหาเลยนะครับ ถ้าท่านฉีดเข็มแรกเป็นโมเดอร์นาจะไปเอาเข็มที่สองเป็นไฟเซอร์ก็ได้ ไฟเซอร์เข็มแรกไปเอาโมเดอร์นาเข็มสองก็ได้นะครับ หรือถ้าท่านฉีดสองเข็มไปแล้วอยากจะไป boost ด้วยวัคซีนที่มันต่างชนิดกันก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ที่นี่เขาโอเคสำหรับกรณีนั้นนะฮะ ดังนั้นคนที่สอบถามกันเข้ามาว่าฉีดไฟเซอร์ไปแล้วได้ไฟเซอร์หนึ่งเข็มเนี่ยแต่โมเดอร์นาที่ได้จองมันเข้ามาแล้วเนี่ยสองเข็มท่านจะฉีดได้ไหมก็ฉีดได้นะครับ ท่านฉีดสลับไปก็ไม่มีปัญหาอะไรที่อเมริกาก็ทำอยู่แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังนะฮะ ดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับ ของโมเดอร์นาเนี่ยประสิทธิภาพในการป้องกันมันอาจจะสูงกว่าไฟเซอร์เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างกันมากจนกระทั่งแบบเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะเราดูจำนวนเคสที่มีปัญหาจริงๆหลังจากที่เราฉีดไปฉีดวัคซีนไปแล้วเราไปติดโควิดเนี่ยมันจะน้อยน้อยมากๆอยู่ดีนะครับ เมื่อเทียบกับคนไม่ฉีดนะครับ ทั้งสองตัวนี้ยังดีอยู่นะฮะ ป้องกันการตายได้ดีมากๆเลยครับ สุดยอดมากนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ โลกเราไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็โอกาสการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบกับเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบในโมเดอร์นามันสูงขึ้นกว่าของไฟเซอร์นะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าน้อยมากๆอยู่นะครับ เป็นไม่กี่ไม่กี่คนใน หนึ่งล้านคนนะครับ เมื่อเทียบกับการติดโควิด ซึ่งการติดโควิดทำให้คนอายุน้อยๆนะฮะ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยเป็น กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ แล้วก็เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบได้สูงกว่านะครับ สี่ร้อยห้าสิบ คนนะฮะ ใน หนึ่งล้านคนนะ โอเค ตรงนี้ก็ฝากสรุปไว้เท่านี้นะครับ คงเป็นการที่แต่ละคนจะตัดสินใจว่าจะเอาไฟเซอร์หรือโมเดอร์นานะครับ แล้วแต่เลยนะครับ สำหรับผมเนี่ยสองตัวนี้ไม่ได้มีความแตกต่างกันแบบสุดยอดมากขนาดนั้นนะครับ เราก็แล้วแต่ถ้าบางคนรู้สึกว่าตัวเลขพวกนี้มันน่ากลัวก็ อยากจะได้โมเดอร์นามากกว่าเพราะว่าประสิทธิภาพสูงกว่าก็ได้นะครับบางคนกลัวเรื่องเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมากกว่าเพราะว่าโมเดอร์นามันเจอเยอะกว่าก็ไปเอาของไฟเซอร์ก็ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะครับแล้วก็สามารถฉีดสลับไปมาได้ไม่มีปัญหานะครับโอเคส่วนเหตุผลที่มันเป็นเช่นนั้นก็ต้องไปดูกันอีกทีในอนาคตว่ามันเป็นเพราะว่าโดสเป็นเพราะระยะห่างระหว่างวัคซีนที่ใช้ต่างกันหรือว่าเป็นเพราะใน lipid nanoparticle ที่ใช้เนี่ยต่างกันนะครับก็ต้องไปดูตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ